หนึ่ง reaction หนึ่ง reaction หนึ่ง reaction
นี่ได้คลิปแล้วนะแต่เอาไว้เปิดในอ่ะ
อ่านผม
ห้า อ่ะ มีหลักเหมือนกันหรือเปล่าจ๊ะ ไม่รู้เลย
อ่านผมอะ
ไม่รู้
นี่ จ้า
ใช่ กินอะไรหรือยังแต่ก็เหนียวกว่าก็คือเพิ่งกินเค้กเย็นไปอร่อยมาก
อ่านอีกแล้ว นะจ๊ะ
เคปเย็น เอ้ยเคปเย็นเกือบจะพูด เคปเย็นเนยถั่วอ่ะเคปเย็นเนยถั่วนะคะ เป็นตัวของตัวเองดีแล
อ่านผ้ม
ว
ใช่